สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์นะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจ คอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศค่ะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณฟังเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์ค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอนุภาสิริรวงค่ะเราพบกันในวันศุกร์ที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ได้เป็นประจำทางช่องทาง Facebook หุ้น Insight ค่ะ แล้วก็สามารถรับชมที่ช่อง YouTube Channel ด้วยเช่นกันนะคะ ตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าหลุดต่ำกว่า 1,400 จุดอีกครั้งแล้วนะคะ โดยได้รับแรงกดดันนะคะ มาจากปัจจัยภายนอกค่ะก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนนะคะที่มีการรายงาน GDP ไตรมาสที่ 4/66 ออกมาค่ะ ขยายตัว 5.2% นะคะ แต่ว่ายังต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ค่ะ ขณะที่ IMF นะคะหรือว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศได้ออกมาเตือนนะคะว่าเศรษฐกิจจีนกำลังเผชิญความท้าทาย ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวค่ะ และนำปฏิรูปโครงสร้าง แนะนำให้ปฏิรูปโครงสร้างเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เศรษฐกิจชะลอตัวรุนแรงค่ะ ส่วนปัจจัยภายในนะคะมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยเชิงลบค่ะหลังจากที่รัฐบาลได้มีการประกาศเลื่อนการประชุมบอร์ดเงินดิจิทัลวอลเล็ตแบบไม่มีกำหนดนะคะ อีกทั้งนะคะปัจจัยภายในนะคะก็เป็นเรื่องของแรงขายจากนักลงทุนต่างประเทศด้วยนะคะที่สัปดาห์นี้นะคะก็ยังขายออกมาต่อเนื่องค่ะแล้วก็สัปดาห์นี้เป็นเรื่องของการเข้าสู่ช่วงทยอยการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนแล้วนะคะซึ่งกลุ่มแบงก์ก็เริ่มทยอยประกาศออกมาแล้วเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะคะล่าสุดธปท.หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้ออกมายืนยันค่ะว่านโยบายการเงินไม่ผิดทางค่ะโดยระบุว่าเศรษฐกิจมีปัญหาที่โครงสร้างนะคะการลดดอกเบี้ยไม่สามารถแก้ได้ค่ะโดยจะเตรียมหารือนะคะกับธนาคารพาณิชย์ดูแลลูกหนี้ที่ผ่อนชำระหนี้ไม่ไหวนะคะพร้อมดูแลเรื่องของต้นทุนและก็ประสิทธิภาพธนาคารพาณิชย์ค่ะเพื่อลดส่วนต่างของดอกเบี้ยในระยะยาวค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์นี้นะคะมีเรื่องของตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมของเดือนธันวาคมนะคะซึ่งปรับตัวลดลงค่ะมาจากภาคการผลิตที่ชะลอและก็กำลังซื้อที่แผ่วลงค่ะ ทั้งนี้นายเกรียงไกรเทียนุกูลนะคะซึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.นะคะได้เปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนธันวาคม 66 ค่ะอยู่ที่ระดับ 88.8 นะคะปรับลดลงจาก 90.9 ในเดือนพฤศจิกายน 66 ค่ะโดยเมื่อพิจารณาองค์ประกอบของค่าดัชนีพบว่าปรับตัวลดลงเกือบทุกองค์ประกอบนะคะทั้งนี้ดัชนีคำสั่งซื้อโดยรวมยอดขายโดยรวมปริมาณการผลิตและผลประกอบการขณะที่ดัชนีต้นทุนผลประกอบการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนนะคะไปอัปเดตกับกลุ่มทิสโก้นะคะหรือว่าแบงก์ทิสโก้ค่ะ ได้มีการประกาศงบออกมาเป็นแบงก์แรกเช่นเคยนะคะโดยปี 66 นั้นมีกำไรสุทธิ 7,303 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 1.1% ค่ะ นายศักดิ์ชัยพีชพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มทิสโก้นะคะก็ได้เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานของกลุ่มทิสโก้สำหรับงวดปี 2566 ค่ะบริษัทมีกำไรสุทธิจำนวน 7,303 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 1.1% เมื่อเทียบกับปี 2565 ค่ะสาเหตุหลักมาจากการเติบโตของธุรกิจสินเชื่อที่ขยายตัวถึง 7.2% ในกลุ่มสินเชื่อบรรษัทขนาดใหญ่และสินเชื่อรายย่อยในกลุ่มธุรกิจจำนำทะเบียนผ่านช่องทางสมหวังเงินสั่งได้ค่ะส่งผลให้รายได้ดอกเบี้ยสุทธิปรับตัวเพิ่มขึ้น 8.6% ค่ะแม้ในช่วงปีที่ผ่านมาต้นทุนทางการเงินเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วถึง 93.9% ซึ่งเป็นไปในตามทิศทางของดอกเบี้ยขาขึ้นในตลาดและการปรับอัตราเงินนำส่งกองทุน FIDF กลับสู่ระดับปกติที่ 0.46% ต่อปีค่ะ ในขณะที่รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะคะอ่อนตัวลง 6.4% จากธุรกิจตลาดทุนที่ผันผวนรุนแรงค่ะทั้งค่าธรรมเนียมการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ลดลงตามปริมาณการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ที่ลดลงอย่างมากรวมถึงการรับรู้ผลขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินที่วัดมูลค่ายุติธรรมผ่านงบกำไรขาดทุนประกอบกับธุรกิจธนาคารพาณิชย์ฟื้นตัวช้าค่ะโดยเฉพาะค่าธรรมเนียมจากธุรกิจนายหน้าประกันภัยที่ชะลอตัวลงตามปริมาณการปล่อยสินเชื่อใหม่ที่ลดลง สำหรับเงินให้สินเชื่อของกลุ่มทิสโก้นะคะณวันที่31ธันวาคม66นะคะมีจำนวน 234,815 ล้านบาทค่ะขยายตัว 7.2% นะคะจากปี65จากสินเชื่อบรรษัทขนาดใหญ่ที่เติบโตถึง 33% ค่ะที่เน้นการเติบโตในกลุ่มลูกค้าพลังงานกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ประกอบกับสินเชื่อรายย่อยนะคะโดยเฉพาะสินเชื่อจำนำทะเบียนสมหวังเงินสั่งได้ค่ะที่เพิ่มขึ้นกว่า 25% จากแผนการเปิดเครือข่ายสาขาทั่วประเทศในขณะที่สินเชื่อเช่าซื้อชะลอตัวจากการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดรถยนต์ค่ะในส่วนของสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะหรือ NPL เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 2.2% ของสินเชื่อรวมนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นไปตามกลยุทธ์การเติบโตที่ยังเน้นกลุ่มสินเชื่อที่มีอัตราผลตอบแทนสูง ประกอบกับผลกระทบจากหนี้ครัวเรือนและค่าครองชีพที่อยู่ในระดับที่สูงค่ะโดยบริษัทยังคงดำเนินนโยบายการปล่อยสินเชื่ออย่างระมัดระวัง พร้อมติดตามและดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดประกอบกับการบริหารความเสี่ยงและตั้งสำรองอย่างรัดกุมด้วยค่ะ ทางนี้ธนาคารทิสโก้นะคะก็ยังคงรักษาระดับฐานะเงินกองทุนที่แข็งแกร่งค่ะโดยมีประมาณการอัตราเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ที่ 22.3% นะคะสูงกว่าอัตราเงินกองทุนขั้นต่ำ 11.0% ที่กำหนดโดยธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะและมีอัตราเงินกองทุนขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 ต่อสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ที่ 18.9% และ 3.5% ตามลำดับค่ะ ค่ะเราไปต่อกันที่ TU หรือว่าไทยยูเนียนนะคะ TU มีการประกาศถอนการลงทุนใน Red Lobster ค่ะโดยจะต้องบันทึกด้อยค่าที่ไม่ใช่เงินสดครั้งเดียวราว 1.85 หมื่นล้านบาทในไตรมาสที่ 4/66 นี้ค่ะ นายธีรพงษ์จันทร์สิรินะคะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ TU ค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่ 16 มกราคม 67 ที่ผ่านมานี้ค่ะที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทหรือบอร์ดนะคะครั้งที่ 1/67 ได้พิจารณาอย่างรอบคอบและตัดสินใจประกาศแผนถอนการลงทุนจากการลงทุนส่วนน้อยใน Red Lobster ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทร่วมของบริษัทที่ถือหุ้นโดยบริษัทไทยยูเนียนอินเวสเมนต์นอร์ทอเมริกาซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นทั้งหมดในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ บริษัทได้เข้าเป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อยและเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับ Red Lobster มาตั้งแต่ปี 59 นะคะ แต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะธุรกิจ Red Lobster ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ผลกระทบด้านลบในภาคอุตสาหกรรมอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นต้นทุนวัตถุดิบและค่าแรงที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบในด้านลบต่อบริษัทและผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งบริษัทและ Red Lobster นะคะได้ทบทวนแผนธุรกิจของ Red Lobster เพื่อหาแนวทางการปรับปรุงการงานทั้งในด้านการปฏิบัติการและด้านการเงินมาอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะคะคณะกรรมการบริษัทจึงมีความเห็นว่าธุรกิจ Red Lobster ซึ่งมีความต้องการใช้เงินสูงไม่สอดคล้องกับแผนการจัดสรรเงินทุนของบริษัทค่ะและเห็นควรให้ถอนการลงทุนจากการลงทุนส่วนน้อยใน Red Lobster ซึ่งในระหว่างที่บริษัทศึกษาช่องทางที่เป็นไปได้ในการถอนการลงทุนนี้บริษัทจะต้องบันทึกรายการด้อยค่าที่ไม่ใช่เงินสดครั้งเดียวจำนวนประมาณ 18,500 ล้านบาทค่ะหรือคิดเป็นประมาณ530 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสที่ 4 ของปี 66 นี้ ที่ผ่านมานี้ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ TU ยังได้มีการประกาศนะคะในการแผนการอนุมัติโครงการซื้อหุ้นคืนเพื่อบริหารทางการเงินด้วยนะคะโดยจากจำนวนที่ซื้อคืนนั้นมีไม่เกิน200ล้านหุ้นนะคะหรือว่าคิดเป็น 4.3% ของหุ้นรวมค่ะวงเงินซื้อคืนไม่เกิน 3.6 พันล้านบาทนะคะมีกำหนดระยะเวลาซื้อคืนตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์จนถึง 30 มิถุนายน 67 นี้ค่ะ ค่ะแล้วเราไปอัปเดตกับหุ้น IPO กันบ้างนะคะสัปดาห์นี้นะคะก็เริ่มมีหุ้น IPO นะคะออกมาเรื่องของมีทั้งการนับ1 filing นะคะรวมถึงการโรดโชว์นะคะไปอัปเดตกันกับ QTCG ค่ะกลต.นะคะได้นับ1 filing QTCG ขาย IPO 180 ล้านหุ้นค่ะ นายกิติชัย นาคประเสริฐกุล รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวานิชธนกิจ บริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเห็นประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ ในฐานะที่เป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงินบริษัท QTCG จำกัดมหาชน หรือ QTCG ค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าล่าสุดสำนักงานกลต.ค่ะ ได้นับหนึ่งแบบแสดงรายการข้อมูลและการเสนอขายหลักทรัพย์ รวมไปถึงร่างหนังสือชี้ชวนของ QTCG เพื่อเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนครั้งแรกต่อประชาชน หรือว่าหุ้น IPO นะคะจำนวน 180 ล้านหุ้น คิดเป็นร้อยละ 30 ของจำนวนหุ้นสามัญที่จำหน่ายแล้วทั้งหมดของบริษัทค่ะ ภายหลังการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนในครั้งนี้ ด้วยมูลค่าที่ตราไว้หรือพาหุ้นละ 50 สตางค์ค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะสามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ภายในไตรมาสที่ 1 ของปี 67 ในหมวดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างค่ะ ปัจจุบันบริษัทมีทุนจดทะเบียนนะคะ 300 ล้านบาทนะคะ คิดเป็นจำนวนหุ้น 600 ล้านหุ้นค่ะ แบ่งเป็นหุ้นที่ออกและเรียกชำระแล้ว 210 ล้านบาท และมีนโยบายการจ่ายเงินปันผลในอัตราไม่ต่ำกว่าร้อยละ 40 ของกำไรสุทธิหลังหักเงินภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ สำหรับ QTCG นั้นนะคะ ประกอบธุรกิจด้านงานรับเหมาติดตั้ง งานระบบวิศวกรรมประกอบอาคารนะคะ อย่างครบวงจรค่ะ ค่ะแล้วไปต่อกันที่ Supreme กันบ้างนะคะ Supreme ค่ะได้รับอนุมัติแบบคำขอขายหุ้น IPO จากกลต.ค่ะจ่อเข้าระดมทุนในเซ็ตไตรมาส 1/67 นายวรชาติ ทุยเจริญค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Winnex Advisory จำกัด ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินหรือ FA ของบริษัท Supreme Distribution จำกัดมหาชนหรือ Supreme ค่ะ ได้เปิดเผยว่าปัจจุบันได้รับ บริษัทนะคะได้รับอนุมัติแบบคำขออนุญาตเสนอขายหลักทรัพย์ของ Supreme จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 66 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งบริษัทอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเพื่อเสนอขายหุ้น IPO จำนวน 200 ล้านหุ้นนะคะ มูลค่าที่ตราไว้พาหุ้นละ 50 สตางค์ค่ะ โดยคาดว่าจะนำหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือเซ็ตในกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้ประมาณไตรมาสที่ 1 ของปี 67 ค่ะ ทั้งนี้นะคะ Supreme ประกอบธุรกิจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ โดยเป็นผู้ออกแบบติดตั้งและจัดจำหน่ายระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบเครือข่ายอย่างครบวงจร พร้อมทั้งให้บริการซ่อมแซม บำรุงรักษา และการให้เช่าอุปกรณ์ โดยแบ่งกลุ่มธุรกิจเป็น 3 ประเภทนะคะ ได้แก่ 1 ธุรกิจจำหน่ายและติดตั้งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและระบบเครือข่ายค่ะ ธุรกิจจำหน่ายและติดตั้ง 2 คือธุรกิจให้บริการดูแลบำรุงรักษาและซ่อมแซมระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วง หรือเรียกว่าธุรกิจ MA ค่ะ และ 3 คือธุรกิจให้เช่าระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ ทางด้านของ CEO ของ Supreme นะคะนายภานุวัฒน์ขันธโมลีกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Supreme ได้กล่าวว่าวัตถุประสงค์การระดมทุนในครั้งนี้นะคะจะนำเงินไปใช้เป็นเงินทุนรองรับการประมูลโครงการที่มีขนาดใหญ่ค่ะเพื่อลงทุนซื้อกิจการหรือเพื่อต่อยอดธุรกิจเดิมของบริษัทหรือทำ M&A ด้วยนะคะแล้วก็น่าจะนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งและสนับสนุนการเติบโตที่มั่นคงต่อไปในอนาคตค่ะ ค่ะนี่ก็คือข่าวสารนะคะของทั้งข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนนะคะตลอดจนตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้ค่ะแล้วก็ความเคลื่อนไหวของตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจด้วยนะคะสัปดาห์หน้าก็มาติดตามตลาดหุ้นไทยกันต่อนะคะว่าจะสามารถตีตื้นนะคะขึ้นไปอยู่เหนือ 1,400 จุดได้อีกครั้งหรือไม่ค่ะ วันนี้นะคะรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะหากคุณผู้ชมต้องการติดตามการอ่านข่าวแบบเรียลไทม์นะคะสามารถอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะนอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารและรายการต่างๆของ HOONINSIDE ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะวันนี้นะคะรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับดิฉันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ